ขั้นตอนการรับแรงงานต่างด้าวช่วงโควิด สิบเก้า ขั้นตอนที่ หนึ่ง การยื่นแบบคำร้องขอนำเข้าคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ ต้องมีหนังสือยืนยันรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ได้แก่ ค่าสถานที่กักตัว ค่าตรวจโควิด ค่ารักษากรณีติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงกรณีป่วยฉุกเฉินหรือโรคอื่นขณะกักตัว หลักฐานยืนยันว่ามีพาหนะเพื่อรับคนต่างด้าวไปยังสถานที่กักตัว ขั้นตอนที่ สอง การจัดส่งคำร้องความต้องการการจ้างแรงงานต่างด้าว กรมการจัดหางานมีหนังสือแจ้งความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าว ผ่านสถานทูตประจำประเทศไทย ไปยังประเทศต้นทาง ขั้นตอนที่ สาม การดำเนินการของประเทศต้นทาง เมียนมา ลาว กัมพูชา ประเทศต้นทางดำเนินการรับสมัครคัดเลือกทำสัญญา และส่งให้กรมการจัดหางาน ผ่านสถานทูตประจำประเทศไทย กรมการจัดหางานจัดส่งรายชื่อให้กับนายจ้าง หรือผู้รับอนุญาตนำเข้าแรงงาน ขั้นตอนที่ สี่ การยื่นคำขอรับใบอนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว นายจ้างที่ยื่นคำขอรับใบอนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว พร้อมด้วยเอกสารที่ต้องใช้เพิ่มเติม หลักฐานการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า หลักฐานการซื้อประกันสุขภาพ สี่ เดือน นายจ้างแจ้งขึ้นทะเบียนประกันสังคม ขั้นตอนที่ ห้า การอนุญาตให้นำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานกับนายจ้างในประเทศ กรมการจัดหางานมีหนังสือถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่ออนุญาตให้คนต่างด้าวเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร ขั้นตอนที่ หก การเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร ขั้นตอนที่ เจ็ด การกักตัวอย่างน้อย สิบสี่ วัน ขั้นตอนที่ แปด การอบรมและรับใบอนุญาตทำงาน เมื่อคนต่างด้าวกักตัวครบกำหนด ให้แจ้งเข้าทำงานและรับใบอนุญาตทำงาน ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัด อบรมการทำงานผ่านระบบออนไลน์ และที่สำคัญ ในช่วงโควิดแบบนี้ มีกรณีแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ทำให้ประชาชนมีความกังวลในเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงขอความร่วมมือนายจ้าง สถานประกอบการที่คิดจ้างแรงงานผิดกฎหมาย ให้คำนึงถึงความปลอดภัยในด้านสุขภาพของคนในประเทศ ความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่จ้างแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาโดยผิดกฎหมาย กรมการจัดหางานมีกระบวนการนำแรงงานต่างด้าว มาทำงานกับนายจ้างในประเทศ ตาม เอ็ม โอ ยู อย่างเป็นระบบ หากนายจ้างสถานประกอบการดำเนินตามขั้นตอน ตามกฎหมาย ลูกจ้างต่างด้าวก็จะสามารถอยู่และทำงานในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ต้องหลบซ่อน มีสวัสดิการและสิทธิตามกฎหมายแรงงานไม่ต่างจากคนไทย